สองล้านสามล้านเพราะว่ากระดาษพิมพ์หนึ่งเจ็ดแปดหมื่น
ก็กระดาษพิเศษใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูซื้อที่ไหนอะกระดาษซื้อที่ไหน
ก็สั่งไป
นะ
สั่งปาลีเนี่ยค่ะเขาหามาให้หมดเลยสีเสืออะไรพวกนี้หามาให้หมด
ป่าอะไรนะ
วลี
ปาลีค่ะ
ป่าลี
เขาเขาจ้างเราจะค่าจ้างเท่าไหร่
คือเขาให้เราเขาคิดเปอร์เซ็นต์ให้เราหมายถึงว่าถ้าขายได้เขาให้ต่อใบเราใบละร้อย
ใบหนึ่งคือหนึ่งหนึ่งดอลลาร์ใช่
เอาใบละร้อย
หนึ่งร้อยดอลลาร์ได้หนึ่งร้อยบาท
ไหมเอ๊ะหนึ่งร้อยดอลลาร์
หนึ่งหนึ่งหนึ่งใบหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่ออ่าหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราทำมาห้าล้านดอลลาร์ถ้าขายได้หมดเราก็ได้ห้าล้าน ถูกต้องไหม ถูกไหม
ยังไม่ได้คำนวณเลย
ห้าหมื่นใบอ่ะนี่ทำห้าหมื่นใบนะรอบเนี้ย
เพราะว่า เขาบอกว่าเขาบอกว่าทำไม่ไม่เหมือนไม่แก้ไขตลอดก็เลยว่าจะเอาไปเผาแล้วเพราะว่า
ห้าหมื่นใบ
เหมือนมันไม่ได้อะไรอะค่ะแล้วเราก็ทำเราอันตรายที่สุดกะว่าจะทำเป็นโรงพิมพ์ทั่วไปแล้วแล้วตรงเนี้ยก็คือจะเราเก็บเราจะเอาไปเผาแล้วค่ะแต่ตรงเนี้ยก็
ที่ความรับทำมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งแรกค่ะตรงนี้
นี่ครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ
เรารู้ไหมเนี่ยข้อหานี่มันหนักรู้ไหม
ตอนแรกไม่รู้
ข้อหาปลอม ตอนนี้รู้ยัง
รู้แล้วค่ะ
รู้จากใคร
ก็ เนี่ยแหละเขาบอกว่าอีพวกพี่หงอะไรเนี่ยแหละบอก
ดูเป็นไหมดูเป็นไหม
มันจะ
ที่ที่ใครบอกว่าเจ้าที่แบงค์
เลขอะไร
ผมไปตรวจสอบจากเจ้าที่แบงค์แล้วครับ แล้วก็เจ้าที่แบงค์บอกว่า ธนบัตรประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ทีนี้เครื่องเครื่องตรวจนับแบงค์ของธนาคาร ผู้ชายยังไม่ได้ตัวครับ
เออใช่ไหม ผู้ชายกับผู้หญิงที่มาจ้างเรานี่ใครผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงค่ะ
แล้วผู้ผู้ชายนี่มันเกี่ยวข้องไง
ไม่เกี่ยวก็คือเขามาหาเราเองมาเอางานมาให้เรา
ก็คือสองคนนี้เขารู้กันนะ
ไม่รู้ค่ะ คืออันเนี้ยอิดอยู่ฝั่งคนผลิตคนทำคือมาสอนเราทำ แล้วเราอยู่กับผู้หญิงนี่คือจ้างเราทำ
คือผู้ผู้ต้องหาคนที่
นี่น้องชื่อเล่นชื่ออะไรเนี่ย
ฟ้าค่ะ
อ๋อชื่อฟ้า
ผู้ต้องหาคนที่สามมาว่าใช่ครับ
ชื่ออีทใช่ไหม
อีท
แล้วคนนี้เป็นอะไรกันนี่กับอีทกับคนนี้เป็นอะไรกัน
มาว่าจ้าง
ไม่รู้จักกัน
เนี่ย อ่ะ
คืออันเนี้ยเนี่ย เขาว่าเป็นคนเอาแบบมาให้
ใครใครคือใคร
ปาลีอะ
ปาลีปาลี
มาสอนมาสอนทำก็คือช่างเนี่ยแหละมาทำให้ แล้วเราก็จ้างช่างทำอะค่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนตอนตอนแรกๆเริ่มต้นเราต้องรู้จักอีทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อีทเขามาขอให้เราทำ
ค่ะ
พออีทขอเราทำเราก็ต้องบอกว่าเราทำไม่เป็น
เอ่อ คือ <laughs> เราเราก็บอกว่าถ้าถ่ายเอกสารเราทำได้
อืม
คราวนี้เขาเลยบอกว่าหาเครื่องได้ไหมหาอะไรได้ไหมพอดีเราเปิดร้านเครื่องเขียนเครื่องใช้สำนักงานก็เลยหาพวกเครื่องพิมพ์เครื่องอะไรมาเองอะค่ะ
อืมแล้วแล้วตอนนี้แล้วอยู่ดีเขามาหาเราได้ไง
ก็ เนี่ยแหละค่ะไม่รู้เหมือนกันคือเหมือนว่าเรา